สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับ ตอนนี้ตลาดก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดปิดบวกอยู่ 2.73 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,434.45 จุดนะครับสำหรับ SET นะครับ MAI ก็บวกอยู่ 4.51 จุดนะครับ อยู่ที่ 427.70 จุดนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ วันอังคารนะครับ 10/10 ถือว่าเป็นวันที่ราคาดูเหมือนว่ากำลังจะถีบกลับคืนขึ้นมานะครับ ราคาทองคำนะครับ ก็ลบอยู่ 2 ออนต่อดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 1,858.44.74 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน WTI นะครับ น้ำมันอยู่ที่ 86.31 บาร์เรลต่อดอลลาร์ Brent Spot อยู่ที่ 88.08 บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินก็ยังคงกึ่งๆ แข็งค่าอ่อนค่าขึ้นไปที่ 36.74 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ Top Money In Top Money In ใน list ไฟล์นะครับ ไฟล์ Top Money In นะครับ ก็วันนี้ก็มีตัว HANA ขึ้นมาเป็นระดับต้นๆนะครับ ก็มีอยู่ 223.27 M นะครับ อยู่ที่ 1,075.08 M นะครับ .80 M นะครับ ก็วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง 3 บาท ถือว่ารุนแรงบวกขึ้นไปอย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ ราคาก็ไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ก็ไปดู 3 เดือนนะครับ ยังบวกอยู่ 35.96% นะครับ 1 เดือนก็บวกอยู่ 1. ลบขออภัยนะครับ ลบอยู่ 1.63% ส่วน 1 อาทิตย์ก็ยังคงลบเท่ากันนะครับ ลบ 1.63% นะครับ มี PE 19.33 เท่า มี yield 1.74 มี EPS อยู่ 1.2 1.12 นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.50 ในราคา 60 บาท 60.50 บาทนะครับ ไปดูจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคาของตัว HANA นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาดูเหมือนว่ากำลังจะเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ จังหวะนี้เราก็จะเห็นว่าเขานะครับเคลื่อนที่นะครับออกด้านข้าง แล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับ บีบตัวกันเข้ามานะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการเลือกข้าง ถึงจังหวะนี้ถ้าเกิดเลือกข้างเป็นขาขึ้นก็จะพุ่งรุนแรงขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงเพราะอะไรครับ RSI อยู่ที่ 52 นะครับ RSI อยู่ที่ 52 ชี้ขึ้นนะครับ ตัว MACD ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ sideway ขึ้นพุ่งได้จะพุ่งนะครับ แล้วก็ volume ก็เข้ามานะครับ เป็นวันที่ 2 อยู่ที่ 18.15 million นะครับถือว่า HANA กำลังจะพุ่งขึ้นรุนแรงนะครับ เราขออนุญาต เตือนท่านนักทุนว่า HANA กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากนะครับ เห็นได้จากการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็เลือกข้างนะครับ เขาเลือกข้างอยู่กึ่งกลาง ตอนนี้ก็คือเลือกข้างอยู่กึ่งกลางนะครับ วันพรุ่งนี้อาจจะเลือกพุ่งขึ้นไปนะครับ HANA จะมีความพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็รอดูติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้เรา ติดบอกว่าท่านควรจะต้องดูกันเอาไว้ว่า HANA จะพุ่งขึ้นไปได้อย่างเร็ววันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้ ตอนนี้ยังมี parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ยังทำให้เขาพุ่งไม่ได้นะครับ ตัวที่ทำให้พุ่งได้ก็คือ RSI ชี้ขึ้น MACD ชี้ขึ้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะดูว่าจะเขาพุ่งจะพุ่งไม่พุ่งนะครับ ต้องดู MACD นะครับ ไม่ใช่นะครับดู ADX นะครับ ตัวดู ADX นะครับ ADX เอาตัว ADX ตัวไหนดี ADX ADX โอเคเอาตัวนี้นะครับ ตัว ADX นะครับ ADX ตัวนี้รู้สึกว่า เป็นตัวเดียวนะครับ ไม่เหมาะนะครับเราต้องเอาตัว ADX กับ DI บวกนะครับ ADX ADX เอา ADX rating แล้วกันนะครับ ยังไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนะครับขออภัยนะครับ จำไม่ได้ว่ามันคือตัวเรียกว่าอะไรนะครับ ไม่ใช่ตัว rating ไม่ใช่ตัว นี้เราก็ต้องเป็นกับ DI นะครับโอเคเป็นตัวนี้นะครับ คือต้องดูตัว ADX ว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ ADX ที่เป็นสีขาวเอาเป็นสีขาวนะครับ ในนี้ไม่มีสีขาว เอาเป็นสี ชัดๆหน่อยแล้วกันนะครับ พอดี ADX อยู่ตรงกลางนะครับอยู่ DI ลบนั้นจะต้องดูว่าตัวไหนเป็น DI ลบนะครับ ปรับค่าเป็น DI ลบ ให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ ใส่หนาๆหน่อยครับตกลง คือทั้งหมดทั้งมวล ที่มันยังไม่พุ่งเพราะว่า ADX ที่เป็นสีขาวอยู่ตรงกลางของ DA ลบ DA ลบอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้คือ DA ลบอยู่ด้านบน DA ลบอยู่ด้านบน ADX อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้น แต่ว่า ในตำแหน่งของ MACD อนุญาตให้ขึ้น แล้วก็ RSI อนุญาตให้พุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Volume อนุญาตให้พุ่งขึ้น ยกเว้นตัวเดียวก็คือ ADX อยู่ตรงกลาง ถ้า ADX พุ่งขึ้นเกิน 24 นะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น ก็ต้องรอลุ้นว่า ในวันถัดไปนี้มีโอกาส ที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่าสลับฮาน่านะครับก็พูดเยื่อยื่นเยื่อนเยอะมาก็เยอะ ให้ท่านนักลงทุนได้จับตาดูนะครับฮาน่า มีโอกาสจะพุ่งขึ้นนะครับ มาที่ตัวที่ 2 ก็คือ เดลต้านะครับเดลต้ากับฮาน่าวันนี้ก็ฉุดเซตให้พุ่งขึ้นมา 4 จุดนะครับ ก็ดูเดลต้านะครับก็ จังหวะเขาก็กำลังกลับฟื้นขึ้นมาบวกขึ้นมา 4.25 บาทนะครับ แล้วก็อยู่ที่ 83.25 นะครับราคา ของเดลต้าก็จะค่อยๆเคลื่อนขึ้นไปนะครับไปดูจังหวะของเขานะครับ ดูเหมือนว่าเป็นสัญญาณการ turnaround นะครับ rebound นะครับจังหวะนี้นะครับ ก็มี 3 แท่งเทียนนะครับล่าสุดนะครับ แต่ว่าจังหวะของเขานั้น เช่นกันครับ ADX อยู่ต่ำกว่า DA ลบนะครับ แต่ว่า MACD นั้น sideway กลับขึ้นไป RSI ก็ sideway ขึ้นไป volume ก็เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ แต่ว่าเป็นสัญญาณของการ turnaround ราคาก็อาจจะกลับขึ้นไปชนเส้น2ละวันแล้วก็ย่อลงมา ก่อนที่จะพุ่งทะลุขึ้นไป คือบางทีมันจะไม่พุ่งขึ้นไปเลยเพราะว่า เส้น2ละวันจะเป็นเส้น resistance มันจะต้านนะครับเป็นเส้นแรงต้านนะครับ ก็แต่ว่าโอกาสจะดีดกลับขึ้นไปที่ประมาณสัก 95 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 83 บาทจุด25นะครับ ราคามีโอกาสจะเด้งขึ้นไปที่ 95 บาทนะครับ เราก็เรียนท่านทุนได้พิจารณาดูนะครับ นี่คือจังหวะของเดลต้านะครับ มาตัวที่ 3 นะครับ SCB นะครับ SCB ตอนนี้ก็ ลบอยู่ 0.50 นะครับ ราคาอยู่ที่ 101.50 บาทนะครับ ก็เสมอตัวนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวานวันจันทร์วันนี้วันอังคาร ดีกลับมาเสมอตัวนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 5% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 12.50% นะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ เดิมทีนั้นนะครับเราก็กำลังดูกันว่ามันจะพุ่งขึ้นไปต่อหรือจะ sideway ไปด้านข้าง ถ้าดูจากตรงนี้มันจะ sideway ไปด้านข้างเพราะอะไรครับเพราะว่า มี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างจุดไข่ปลา 4 จุดนะครับ แต่ว่า สัญญาณดีคือมี ADX นะครับอยู่เหนือ DI ลบแล้วก็ DI บวก สัญญาณ ADX นะครับ บ่งบอกว่าราคายังคงจะ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสจะ ขึ้นไปชนที่ 106 บาทเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น จังหวะแบบนี้ถ้า SET ยังคง sideway up ขึ้นไปตัว SCB ก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปด้วยเช่นกัน ราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นทำกำไรให้กับทุกท่านได้ต่อไปถ้าเซ็ตยังบวกนะครับ ถ้าเซ็ตบวกแล้วขึ้นต่อนะครับ เราต้องย้ำตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเซ็ตลบราคามันอาจจะลงมาแล้วก็จะเปลี่ยนเทรน ตอนนี้เทรนมันยังคงเป็น trend sideway นะครับ ถ้าเซตลบราคาจะเปลี่ยนเป็น trend sideway down ในอีกสักวัน 2 วันนะครับ ในระหว่างนี้นะครับถามว่าทำยังไงดี ต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับ ถ้าราคาจะลงถ้าราคาลงต่ำกว่า ตัวจุดไข่ปลาต้องขายนะครับ ตอนนี้เรายังดูอยู่ได้นะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมัน ปรากฏว่ามันดีดกลับขึ้นไปก็ยังคงทำกำไรได้แต่ถ้ามันต่ำกว่า Parabolic SAR ต้องรีบขายออกนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ยังสามารถทนถือได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันต่ำกว่า Parabolic SAR ต้องรีบขายออกนะครับ มาตัวที่ 4 นะครับ SPRC นะครับวันนี้ก็ลบไป 0.20 บาท อยู่ที่ 8.35 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมายังบวกอยู่ 3.09% แต่ 1 เดือนลบไป 7.7% กับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 3.47% นะครับไม่มี PE ไม่มีการปันผล EPS ติดลบ 0.2 นะครับ แต่ว่ามียิวตั้ง 12.98 เท่านะครับ ถือว่าเขา ตัวนี้น่าจะมีการใช้งานบริหารงานได้ดีนะครับ ถือว่ามียิวสูงมากนะครับ ก็เป็นผลให้มีวอลลุ่มเข้ามาเยอะแยะนะครับ วอลลุ่มซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ แต่จังหวะยังเป็น sideway down เพราะว่า MACD ชี้ลง RSI ชี้ลง และ ADX อยู่ต่ำกว่า DI บวก แล้วก็ DI ลบ DI ลบอยู่สูงที่สุดนะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับ ราคาก็อยู่ต่ำกว่า จุดที่ควรจะเก็งกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นราคาตัวนี้ยังสามารถลงได้อีกนะครับ เพราะ AD MACD ชี้ลง RSI ใช้ชี้ลง และ ADX ยังต่ำกว่าเพื่อนนะครับ แต่มีตัวเดียวที่บ่งบอกว่าราคาจะเปลี่ยนก็คือ volume ขาเข้า ภายในประเทศนะครับ ถ้าวันนี้ volume ภายนอกประเทศหรือ NVDR บวกก็ถือว่า SPRC กำลังจะกลับคืนขึ้นมานะครับ ก็จับตาดูเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้สัญญาณเหมือนกับ จะค่อยๆ turnaround กลับขึ้นไป ก็ลองจับตาดูนะครับ ถ้าเขา มีการเปลี่ยนแปลงก็ ถ้าเป็นบวกเราก็ค่อยถือต่อไป แต่ถ้า สัญญาณลบลงมาก็ต้องขายนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็เป็น IVL นะครับ เหมือนกับจะ คือตอนเที่ยงเราก็ดูของอีก channel หนึ่งคือ channel B Clock นะครับ B Clock Stock ชื่อใหม่ล่าสุดของตัว Stock Bangkok นะครับ แต่ว่า เราก็มาย้ำกันนะครับในตอนเย็นนี้นะครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ IVL ก็ยังบวกอยู่ตั้ง 1.1 บาทนะครับ 1.10 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 25.50 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 25% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 6% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกมา 2%นะครับ ไม่มี PE นะครับ แต่ว่ามีการปันผลอยู่ 0.25 สตางค์นะครับ ในราคา 25 บาท ไปดูกราฟของเขานะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสดีกลับขึ้นไป เพราะว่า ล่าสุดมีสัญญาณสีเขียวแท่งเทียนเขียวนะครับ สัญญาณบ่งบอกว่ากำลังจะ turnaround ราคาดีกลับขึ้นไปนะครับ ดีกลับขึ้นไปที่สูงสุดที่ราคา 26 บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 25.50 บาทนะครับ ล่าสุด volume ไม่เข้า volume ขายนะครับ สีแดง volume ขาย มีอยู่ 18 ล้านนะครับ ก็จะขายอยู่สัก 17 ล้าน ที่เหลืออีก 1 ล้านก็ ซื้อเก็งกำไรนะครับ จังหวะของ MACD ยังอยู่ sideway ออกด้านข้าง RSI ชี้ขึ้นนะครับ RSI sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ก็ ADX ยังอยู่เหนือ DA ลบนะครับ แต่ว่ามี DA บวกอยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ จับตาดูอย่าเพิ่งเก็งกำไรนะครับ ถ้า ราคาถ้ามันพุ่งขึ้นไปเหลือเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ถือว่าเข้าซื้อได้นะครับ ถ้าราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แต่ถ้าราคาต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ก็ ดูเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน จะเป็นขาขึ้นมันต้องยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะ sideway ขึ้นไป ก็จะทำกำไรกับนักลงทุนนะครับ อย่างนี้ท่านก็นักทุนก็ต้องพิจารณาดูก่อนดีๆนะครับ ทั้งหมดที่ทั้งมวลที่เราเล่าให้ท่านฟังก็กรุณาพิจารณาดูก่อนดีๆนะครับ ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ ก่อนที่จะทำการใดๆ การลงทุนมันมีความเสี่ยง และในการลงทุนแต่ละครั้งต้องคิดทบทวนหลายตลบหลายรอบให้ดีๆก่อนที่จะลงทุนนะครับ นี่คือ Invest 789 นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดท่านอยากจะถามคำถามก็ ให้เราตอบคำถามท่านอย่างรวดเร็ว ท่านก็ เพียงแต่ สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา เราเพิ่งหาข้อแตกต่าง ในการสมัครสมาชิกรายเดือน คือถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกรายเดือน เราก็จะตอบคำถามที่ท่านถามเข้ามานะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่คอมเมนต์เข้ามาเราก็จะตอบเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ตอบได้ เพียงพอดีๆนะครับ พอดีพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นสมาชิกกับช anel ของเรา เราก็จะตอบแบบละเอียดนะครับ ผ่านคลิปให้ท่านได้รับทราบนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างสมาชิกธรรมดากับสมาชิกรายเดือนนะครับ ก็จะตอบละเอียดให้กับท่านสมาชิกรายเดือนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีตอบนะครับ ฝากท่านสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ